ข้อคิดของท่านเนี้ย แต่ว่าจากหลายๆท่านที่บอกว่าพอมาฟังแล้วหรือมาเรียนรู้แล้ว ก็ คิดว่า หวังว่า เห็นว่าได้ว่า อะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งท่านได้เห็นแล้วว่า มาที่สถาบันแห่งนี้ได้ฟังดรเสรีด้วยฟังหลักการจากดรเสรีในเรื่องของหลักคิดที่ใช้ ชีวิตเป็นตัวตั้งในการจัดการศึกษากับชีวิตต้องไม่แยกจากกันการศึกษาคือชีวิตและชีวิตคือการศึกษาสถาบันการเรียนรู้แห่งนี้ใช้การศึกษาและชีวิตควบคู่กันไปนะคะแล้วก็ เข้าใจเรื่องการศึกษาแบบนี้เป็นการศึกษาทางเลือกอย่างหนึ่งที่แตกต่างไปจากมหาลัยทั่วๆไปนะคะได้เห็นรูปแบบของการจัดการศึกษาที่ออกนอกกรอบนะคะแล้วก็ได้เห็นได้เข้าใจได้เกี่ยวเรื่องการจัดการเรียนรู้ที่ให้คนในสังคมเนี่ยอยู่ได้จัดการยังไงที่นักศึกษาก็อยู่ได้ชุมชนก็อยู่ได้นะคะแล้วก็เดินไปตามหลักของความพอเพียงด้วยนะเข้าใจทักษะของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของสังคมและชุมชนด้วยจัดการศึกษาอย่างไรที่หลักสูตรสอดคล้องกับชีวิตของชุมชนนะคะได้เข้าใจถึง กระบวนการพัฒนาที่ตอบสนองทั้งผู้เรียนตอบสนองทั้งชุมชนแล้วก็เห็นคุณค่าของตนเองด้วยเรียนด้วยและเห็นคุณค่าของตนเองด้วยเนี่ยนะคะได้เห็นหลักการของการทำหน้าที่เป็น facilitator เห็นหลักการในเรื่องของการให้ความรู้ที่ประยุกต์ใช้ประยุกต์ ชีวิตประยุกต์การทำงานกับพื้นที่นี่ได้รับทราบหลักการ จากการมาเรียนรู้ที่นี่นะคะแล้วก็ได้ลงไปในในการเรียนรู้เนี่ยกระบวนการเรียนรู้ของท่านเนี่ยท่านได้ไปเห็นชุมชนต้นแบบที่มีลักษณะของการเป็นผู้นำที่ต่อสู้ กับชุมชนในเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของน้ำนะคะได้ไปเห็นการปรับตัวของเขาที่จะอยู่ร่วมกันระหว่างน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยนะคะเห็นการปรับตัวเกิดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นหลังจากเกิดการขัดแย้งกันนั้นเห็นการอยู่ร่วมกันเห็นการแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็เห็นการใช้ชีวิตของเขาการประกอบอาชีพของเขาที่สอดคล้องกับบริบทของเขาท่านก็ได้ไปเรียนรู้ชุมชนต้นแบบนั้นก็คือชุมชนที่แพรกหนำแดงนั่นเองนะคะแล้วก็ได้ได้รู้จักสถาบันมากยิ่งขึ้นว่าสถาบันแห่งนี้คือตอนแรกอาจจะงงๆอยู่ว่าสถาบันแห่งนี้มันคืออะไรทำอะไรเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ท่านก็ได้เห็นแล้วว่าเขามีวิธีการจัดการยังไงเขามีรูปแบบอย่างไรเขาเชื่อมโยงอย่างไรมีแผนการสอนอย่างไรแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเห็นกระบวนการของการประเมินผลเห็นเรื่องของการทำงานของสถาบันกับชุมชนมีข้อแนะนำต่างๆให้กับ ท่านที่มาเรียนรู้ได้รับคำแนะนำไปนะคะแล้วก็รู้จักพันธกิจของการศึกษาที่ว่าการศึกษานั้นเป็นการศึกษาเพื่อชุมชน และเพื่อชีวิตของผู้เรียนไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะเห็นกระบวนการถ่ายทอดเห็นความแตกต่างของมหาลัยแห่งนี้กับมหาลัยอื่นๆในเบื้องต้น เห็นความแตกต่างตรงนั้นแล้วก็ สิ่งที่ท่านคาดหวังว่าจะนำไปใช้นะคะก็คือนำไปสร้างการเปลี่ยนแปลง ของสังคมและของชุมชนด้วยนำไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของท่านที่ท่านเคยมีประสบการณ์อยู่เนี่ยท่านก็สามารถที่จะเอากระบวนการตรงนี้ไปเชื่อมโยงประสบการณ์ของท่านได้แล้วก็ไปสร้างเครือข่ายไปทำให้เกิดนวัตกรรมอันนี้คือสิ่งที่ท่านช่วยๆกันเขียนเขียนมาคนละใบสองใบก็มาสรุปได้ว่าที่ท่านได้ได้มาเรียนรู้ในสองวันนี้คงจะได้ตามนี้ไปนะคะคงคิดว่าคงจะจุดจุดประกายอะไรได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่อาจารย์เสรีพูดอยู่เสมอว่าการรับรู้เพียงอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติด้วยรับรู้แล้วก็ไปปฏิบัติถึงจะเกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นภาพรวมของท่านที่มากัน ในสองวันท่านหวังอะไร เดี๋ยวเราก็อยากจะให้ท่านเนี่ยแบ่งกลุ่มลองคุยกันดูว่าที่ท่านไปศึกษาในชุมชนแห่งนั้นมาเนี่ยท่านเห็นวิถีชีวิตที่ท่านปรารถนาอยากเห็นคือการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเขาใช้ไหมเขาใช้อย่างไรแล้วเขาสร้างเครือข่ายยังไงชุมชนเขาเนี่ยสร้างเครือข่ายยังไงเขาถึงได้สามารถแก้ปัญหามาได้เขามีเครือข่ายไหมเครือข่ายเขาคืออะไรแล้วเขาเริ่มสร้างเครือข่าย
สิ่งสำคัญที่เรามองเห็นโดยภาพรวมนะคะ เรามองว่ากลุ่ม ชุมชนแพรกหนามแดงเนี่ย เมื่อเจอปัญหานะคะ เมื่อเจอปัญหาในกรณีพื้นที่นี่คือปัญหาเรื่องการใช้น้ำใช่ไหมคะ น้ำเค็มกับน้ำ จืดเนี่ยเขาใช้กระบวนการวิจัยท้องถิ่นในการดำเนินการแก้ปัญหานะคะ โดยเมื่อใช้กระบวนการวิจัยท้องถิ่นปุ๊บเนี่ยทำให้เขาเห็นทางออกของการแก้ปัญหา
เราไปดูงานที่ชุมชนแพรกหนามแดงถามว่าชุมชนนี้ มีการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรเนี่ยคำถามก่อนเลยคือเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรใช่ไหมคะสามห่วงสองเงื่อนไขสำคัญหรืออะไรอย่างไร สามห่วงคืออะไรบ้าง มีเหตุผลคือครองตนครองชีวิตของสังคมด้วยความมีเหตุผลมีความพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน ด้วยสองห่วงเงื่อนไขก็คือคุณต้องมีคุณธรรมและความรู้ นี้เอ่อเรื่องเครือข่ายภายในภายนอก ชุมชนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะเรื่องน้ำเรื่องสวัสดิการเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย เครือข่ายที่เขาเกิดเกิดสองมิติคือเกิดมิติเครือข่ายภายในภายในชุมชนเองกับมิติเครือข่ายภายนอกมิติเครือข่ายภายในก็คือพวกเขามีกลุ่มมีการรวมกลุ่มกันตามความสนใจหรือตามสภาพปัญหานะคะแล้วทีนี้มิติภายนอกเอ่อเครือข่ายภายนอกเขามีใครบ้างเขามี สถาบันแรกเลยเนาะอย่างของที่นี่สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือเขา อย่างเช่นเมื่อวานนี้หนูจำชื่อไม่ได้อาจารย์ที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอะไรนะคะแปดสิบสี่ตอนนี้หนูใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเออเนี่ย ไปไปให้ความรู้เรื่องข้าวคือเป็นการให้ที่แบบแยบยลคือคุยไปคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้องค์ความรู้ไปพัฒนาการประกอบอาชีพการการปลูกข้าวอะไรเงี้ย มีมูลนิธิชัยพัฒนาช่วยพัฒนาเอ่อช่วยสนับสนุนข้าวชลประทานสกวเรื่องวิจัยชุมชนพัฒนาชุมชนอะไรเงี้ย มีการสร้างสร้างเครือข่ายภายในให้เข้มแข็ง และก็รู้จักที่จะไป ดึงเอ่อเครือข่ายภายนอกมาสอน
นะครับ อธิบายคุณธรรมก่อน เราเห็นคุณธรรมของแพรก นะครับ มีเรื่องความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความสามัคคีนะครับ ขยับขึ้นมาก็คือเงื่อนไขเรื่องความรู้ เขาสร้างองค์ความรู้ ได้องค์ความรู้เรื่องจากเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเขาได้จากปราชญ์ ได้จาก ภายนอกคือได้จาก เอ็น จี โอ ได้จากสกว นะครับ ได้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความรู้ก็จะเกิดขึ้น พอความรู้เกิดขึ้นปั๊บนะครับ เขาก็นำความรู้ไปดำรงอยู่ อย่างพอประมาณ ทำนาทำไร่ ปลูกพืชกินเอง มีโรงสีชุมชน มีการออม มีสวัสดิการชุมชน มีวิถีความเป็นอยู่ที่พอเพียง พอ พอเขารู้จักพอประมาณก็จะเกิด ภูมิคุ้มกันขึ้นใน ใน ใน ในชุมชนเขา สุดท้าย ก็ทุกคนมีเหตุผลร่วมกัน ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะ
เรื่องเรื่องอื่นเนี่ยผมคิดว่า มันมันมันเหมือนกันคล้ายกันอยู่ผมอยากจะเล่าในสิ่งที่พวกเราคิดต่อขึ้นมาว่า สิ่งที่น่าสนใจมากๆของแพรกหนามแดง ก็มีหลายเรื่องด้วยกันทั้งเรื่องภาวะผู้นำเรื่องการส่งต่อการสืบทอดให้กับคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่คุยกันในกลุ่มก็คือเรื่อง การที่เขาไม่รอ ไม่รอภาครัฐ เขารู้สึกหมดศรัทธาหรือ ไม่มีความเชื่อมั่นกับการทำงานของภาครัฐทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องระบบชลประทานเขาก็ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับทีนี้เราก็มีการคุยถึง จุดแข็งของชุมชนที่นี่นะครับก็มีการ ใช้ทุนทางวัฒนธรรม ในการทำงานนะครับมองเอ่อมองปัญหาเป็นศัตรูไม่ได้มองคนเป็นศัตรูนะครับ มีการจัดวงคุยเพื่อหาทางออกกันอยู่เรื่อยๆเป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน การสรุปบทเรียนตัวเองอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ แพรกหนามแดงมีพี่เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะสกว พอช หรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เข้าไปที่เข้าไปสนับสนุนการทำงานของเขา
เราจะเห็นว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะกลุ่มแรกมานำเสนอเนี่ยมันเหมือนกับปูพื้นภาพใหญ่ไว้ทั้งหมดแล้วพอกลุ่มอื่นมาเนี่ยก็จะมามาต่อเติมเสริมต่อกันจนกระทั่งกลุ่มสุดท้ายเห็นไหมคะเป็นการนำเสนอที่ดีมากเลยนะกลุ่มสุดท้ายเนี่ยมาตกให้กับเราโดยมีข้อคิดอื่นๆมุมมองอื่นๆที่นอกเหนือจากโจทย์ที่ให้ สรุปว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านบอกว่าให้เริ่มต้นที่ความรู้ซึ่งตรงกันนะคะควรจะตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้ก็ไปสู่ที่ หาทางออกไม่ได้จัดการตัวเองไม่ได้ ความรู้ของชุมชนนี้เนี่ยนะคะที่เขาได้มาเนี่ย เขาเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยค่ะ เขาเริ่มจากคนนี้ต้องมีคนคนนี้เกิดขึ้นในสังคมนะก็คือแกนนำธรรมชาติที่ลุกขึ้นมาแล้วเห็นปัญหาของของส่วนรวม เห็นว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาของพวกเราอ่ะไม่ใช่แค่ปัญหาของเราแต่มันเป็นปัญหาของพวกเราถ้าเราไม่จัดการตรงนี้เราจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยเกิดการขัดแย้งตลอดเวลาจึงมีคนนี้เกิดขึ้นแล้วคนจะเห็นว่าความเป็นเครือข่ายเกษตรกิจพอเพียงเนี่ย ต้องคู่กันต้องไปด้วยกัน แยกกันไม่ได้เครือข่ายมีความสำคัญกับสังคมเป็นอย่างมากนะคะคนนี้ลุกขึ้นมาทำยังไงดีล่ะ เขาก็มีเครือข่ายอยู่เขาก็เริ่ม ชวนประชาคมคนรักแม่กลองลงไปที่ชุมชนเขาไปคุยว่าจะจัดการยังไง พอทำทำไปปุ๊บ มันก็เลยมีกระบวนการของการทำเวทีชาวบ้าน เวทีชาวบ้านนี่ก็เกิดขึ้น เวทีชาวบ้านเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มจากเล็กใช่เริ่มจากเวทีเล็กๆและขยายไปเป็นเวทีหมู่บ้านเป็นตำบลแล้วก็มีคนอื่นเข้ามามากยิ่งขึ้นไอ้การมีเวทีพูดคุยเล็กๆของเขาเนี่ยมันทำให้มีหลายคนเข้ามาพูดคุยด้วยมีทั้งอาจารย์จากมหาวิทยาลัยนั้นมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลลงไปคุยด้วยมีประชาคมและแม่กลองมีทีมวิจัยเข้าไปจนกระทั่งทำให้เขาเนี่ยสรุปและหาทางออกได้ พอเขาสรุปและหาทางออกได้เนี่ย เขาก็มาตั้งกติกา กติกาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนน้ำจืดกับน้ำเค็มมีการทำฝาย ที่ท่านคงไปเห็นแล้วนะเครื่องมือของเขาที่ชลประทานก็คิดไม่ออกแต่ภูมิปัญญาคิดออกนะแล้วมาดูว่าจะเป็นเปิดน้ำกันเวลาไหนอย่างไรเขาก็มีการรักษากติกานั่นหมายความว่าเขาเริ่มใช้คุณธรรมเข้ามา จัดการในชุมชนของเขาช่วยเหลือกันฟังกันมีวินัยปฏิบัติการเนี่ย ทำให้เขาสามารถจัดการเรื่องน้ำจืดน้ำเค็มได้ เปิดเป็นเวลาปิดเป็นเวลาแก้ปัญหานี้ได้มาจนถึงณปัจจุบันนี้แต่เขาก็เดินหน้าต่อไป ว่าจะทำยังไงให้เขาได้มีความยั่งยืน เขาก็เกิด กลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมา กลุ่มออมทรัพย์นี่เกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีหลักของความพอประมาณนะถ้าไม่มีความพอประมาณก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนไปออมก็ไม่สามารถจะเป็นไปตามสัจจะที่ให้กันไว้ได้ มีการพัฒนาอาชีพหลังจากที่การจัดการน้ำเรียบร้อย ปลาสลิดก็สามารถจัดการได้ข้าวก็สามารถจัดการได้ก็เริ่มหาวิธีการลดต้นทุนเพื่อสร้างความสมดุลของอาชีพซึ่งไอ้สามตัวเนี่ยมันมันเหมือนกับแยกกันไม่ออกอยู่แล้วนี่คือหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่เราค้นพบได้และวิถีชีวิตของเขาวันนี้ก็ พึ่งตนเอง เป็นส่วนมากการออมมีข้อกติกาตกลงทำด้วยกัน แต่ถ้าลึกๆถามว่ามีคน เอ่อไม่ใช้หนี้ไหม ยังมีอยู่ก็คือในร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ดีทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แหละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการดีมันมีมากกว่าการไม่ดีนั่นเองทีนี้ตรงจุดเนี้ยเขาก็เกิดความเป็นเครือข่ายกันเขาเริ่มต้นจากในชุมชนและมีคนนอกเข้าไปตั้งแต่แรก ครั้งแรกเนี่ย ยังไม่เข้า จะสังเกตนะถ้าท่านทำงานกับชุมชนท่านจะสังเกตได้เลยว่าอบตมักจะยังไม่เข้ามากับชุมชนตั้งแต่แรกเสมอจนกระทั่งเราเข้มแข็งเลยแรกเขาถึงจะก้าวเข้ามางั้นครั้งแรกคนนี้ยังไม่มาเพราะคนนี้ยังติดกรอบราชการอยู่นะคะ คนกลุ่มนี้ก็ลุกขึ้นมาช่วยกันโดยมีคนนอกเข้ามาก็คือพวกมูลนิธิ มูลนิธิศาลกรมหลวงนะคะมีประชาคมคนรักแม่กลองมีพอช มีมหาวิทยาลัยเกษตรมาช่วยกัน ตรงเนี้ย ทั้งในและนอกชวนกันทำอะไรทำเวทีพูดคุยเริ่มจากเล็กๆสร้างคนมีส่วนร่วมหาทางออกหาปัญหาร่วมเพราะฉะนั้นเขาก็จะเชิญคนคนน้ำเค็มกับน้ำจืดมาแล้วก็มาวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันหาประโยชน์ร่วมกันตั้งเป้าหมายร่วมกันหาทางแก้ด้วยกันด้วยกระบวนการความรู้เพราะฉะนั้นวิจัยของสกวจะเข้ามาตรงนี้ตลอดเวลาเขาทำวิจัยหลายปีนะตั้ง ห้าหก ปีนะคะงานวิจัยเขาเสร็จแล้วก็มาสรุปร่วมไปสู่การพึ่งตนเองนำไปใช้แก้ไขอยู่เสมออันนี้คือกระบวนการที่ทำให้เขาเกิดการเป็นเครือข่ายเครือข่ายของเขาถ้าในชุมชนของเขาคือเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เครือข่ายกลุ่มอาชีพ เครือข่าย เอ่อ เด็กเยาวชนที่เขาวันนี้เขาเริ่มเป็นเครือข่ายเด็กเยาวชนแล้วแต่สำหรับเครือข่ายภายนอกวันนี้เป็นเครือข่ายภายนอกเขาก็เป็นเครือข่ายกับทีมสิ่งแวดล้อม ภาคตะวันตกเป็นเครือข่ายกับเรื่องของการรักษาป่าชายเลนเป็นเครือข่ายกับกลุ่มออมทรัพย์ระดับภาคอย่างนี้เป็นต้นเขาก็ขยับจากเครือข่ายภายในเป็นเป็นเครือข่ายภายนอกมากยิ่งขึ้นมันก็จะที่นี่ก็จะมีการสัมมนาปีละหนึ่งครั้งสัมมนาวิชาการสำหรับการเอาคนที่เป็นเครือข่ายกันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนี่นะคะ